ไฮสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็ได้สร้างบ้านอยู่ที่ท่ามกลางทะเลนะครับเพื่อที่จะมาเอาชีวิตรอดจากไอ้พวกแคทแนปแมวสีม่วงโอ้โหตอนนี้มันจ้องจะเล่นเราอยู่นะครับโอ้โหมันล้อมบ้านของเราไว้แล้ว บ้านของเราเป็นบ้านไม้ธรรมดาอ่ะมาเดี๋ยวดูกันนะครับว่าเราจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ไหมเอ่ยเฮ้ยขอเตรียมอาวุธก่อนละกันเออเอาปืนไหนดีอ่าเอาปืนนี้ละกัน โอเคปืนรัว เอาลูกสองแล้วกันฮะทุกคนมาพร้อมแล้วมาเลยไอ้พวกแมวบ้าแหโอ้โห วิ่งมาเลยไปไกลเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันลากลงไปเลยเหรอโอ้โห นี่ขนาดเราอยู่บนบ้านนั่นเนี่ยโอ้ยนึกว่ามันขึ้นมาไม่ได้นะครับทุกคนมันสามารถขึ้นมาได้อยู่นะฮะโอ้โหไอ้พวกแมวบ้าเอ้ยอ่ะขออยู่บนหลังคาแล้วกันแสดงว่าพื้นที่ในบ้านของเราน่าจะไม่ปลอดภัยแล้วฮะทุกคนอะไรล่ะไม่แน่ นี่แน่ยิงยิงเออโอ้โหไอ้พวกแมวว่านี่ไปดิไปไกลๆเลยโอ้ยบ้านของฉันไม่โอ้ยทำไมปืนของเราเบาจังวะเนี่ยอ่ะปืนนี้ก็แล้วกัน นี่ยิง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 เออเป็นไงเป็นไง ฉันบอกเลยว่าแค่นี้สบายมากเลยโอ้โห นี่ยิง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 เออเป็นไงโอ้โห จะไม่เป็นไรเลยเหรอเนี่ยเอ้ยบ้านของเราอ่ะถ้าลงไปติ เราจะโดนเราจะโดนมันจับกินไหมเนี่ยอ่ะลงมาติจึ๊บเอ้าโดนจริงด้วยโอ้ยไม่ เอ้ย ปืนของเรายังไม่แรงพอหรือไงอ่า อ่าโอเคปืนนี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอขึ้นไปบนบ้านก่อนนะครับโอ้โหบ้านชั้นเดียวของเราน่าจะอยู่ไม่ได้นะครับเราน่าจะต้องสร้างประมาณสองชั้นนะครับถ้างั้นเราก็ต้องอยู่บนหลังคาแบบนี้ยิงหน่อยเออนี่เป็นไงนี่ไอ้พวกแมวผีไปไกลๆเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นไม่ เอ้ย โอ้โห หล่นมาจริงด้วยเอ้ยไอ้พวกแมวบ้าเอ้ยปืนของเรามาแรงเกินนะครับเราโอ้โหโคตรเพียบนะครับทุกคนดูดิมันวิ่งมาหาเราทั้งนั้นเลยนะครับ มาเอามาพร้อมพร้อมละมาดิมาดิเออนี่มาดิมาดิเอ๊ะหรือว่าเราจะต้องเผาบ้านของตัวเองครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมลองเผาบ้านหน่อยมันจะไหม้ไหม ตืมเอาไม่โดนไม่โดน เผาบ้านตู้มอ่านี่เผาบ้านเผาบ้านของตัวเองละยังไงไฟมาแล้วตอนนี้ไฟมาแล้วเราต้องป้องกันตัวเองด้วยไฟนะครับแล้วก็อาวุธของเราพร้อม ยิงนี่เออโอ้โหดอกเดียวดอกเดียวครับดอกเดียวบอกเลยดอกเดียวบอกเลยบ้านของเราละอุ้ยพังแล้วครับทุกคนตอนนี้บ้านของเราพังน่าจะหมดแล้วแหละจึ๊บอ่ามาดิมาดิมาดิไม่ไม่นี่แน่ไปไกลๆว่าไอ้พวกแมวผีเฮ้ยไปไกลๆนี่อย่ามาบ้านฉันยังไม่พร้อมไม่ได้ต้อนรับแกซะหน่อยนี่อ้าว หมดหรือยังเอ่ยดูหน่อยจึ๊บ อ่าหมดแล้วครับตอนนี้บ้านของเราเหลือแต่หลังคาโอ้ เอาไฟไหม้ไฟไหม้ไม่เหลืออะไรแล้วทุกคนดิเปลี่ยนหลังคานะครับโอ้โห คือเราโคตรแรงเลยยิงถอยหลังเลยนะครับโอ้ my god บ้านของฉันเอ้ย รอบนี้นะครับผมได้สร้างบ้านของตัวเองสองชั้นนะครับทุกคนอ่านี่เลยนะครับโอ้โห บ้านของเรารอบนี้รอดอย่างแน่นอนอ่าเพราะว่าเราจะอยู่ที่ชั้นสองกันนะครับเออบ้านนั้นคือเราไม่สามารถอยู่ในบ้านได้อะมาเลยโอ้มีนี่ด้วยคุณแม่ขายาวมาเลยไอ้พวกคุณแม่ขายาวนี่นี่นี่ยิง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 เออเป็นไงล่ะรอบนี้ฉันไม่ยอมหรอกเว้ยบ้านสองชั้นอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหนข้างล่างหรอนี่นี่นี่ยิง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 เอ้ยเจอหลังแล้วเจอหลังแล้วอุ้ยไม่เป็นไรฮะทุกคนปืนเรายิงไม่เข้าเลยอ่ะยิงเออนี่ไม่รัวไปเลยรัวไปเลยเอาลูกปืนหมดรัวไปเลย โอ้โห ลงมานี่ฉันหิวฉันอยู่ในทะเลนี่มานานแล้วเพราะว่าฉันคือแมวน้ำเออแมวน้ำนะประจำไม่ใช่แบบนี้นะเพื่อนแกคือไอ้แมวผีเออแกไม่ใช่แมวน้ำนี่ยิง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 เออนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาหมดแล้วลูกปืนหมดเร็วมากๆเลยนะครับโอ้โห โอ้เสียงมันร้องทุกคนโอ้ยน่ากลัวมากๆเลยนี่ยิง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 โอ้โห เฮ้ยลูกปืนหมดอ่ะเออยิงตูมเออตูมนี่ตูมนี่เป็นไงยังไงเอ่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะขอลงมาชั้นนี้หน่อยละกันอยู่ไหนอยู่ไหนตุ้มเอาลูกปืนหมดอีกแล้วเหรอเป็นลูกปืนหน่อยเจิบเจิบเจิบเป็นลูกปืนเฮ้ยปืนโคตรเท่อะโอเคพร้อมยิงจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะโอเคพร้อมยิงตุ้มตุ้มเอาไม่ยิงเฮ้ยยิงไม่ออกฮะทุกคนยิงยิงยิงเอาลูกปืนหมดโอ้ยไม่ ยิงนี่แหละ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 อ่าโอ้เพียบเลยนี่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 ไอ้พวกแมวผีไปไกลๆเว้ยไปไกลๆจึ๊บจึ๊บจึ๊บเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็ยิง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 โอ้โห ไม่เป็นไรหรอเนี่ยนี่แน่นี่แน่โอ้โห มันจะวิ่งเข้ามาให้ได้เลยเหรอเนี่ยไม่จะไม่ต้อนรับแกเว้ยต้องเจอกับอันนี้คือปืนเหรอเนี่ยปืนล่มเหรอตูโอ้จริงด้วยเออนี่เป็นไงลูกซองล่มด้วยนะครับนี่โอ้โหนี่ผมว่าเราตกลงไปนี่คือน่าจะโดนมันขย้ำกินเลยนะครับนี่อย่างโหดเลยนะครับอ่า นี่ยิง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 โอ้โหยิงเท่าไหร่มันก็ไม่ตายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเอาตัวอื่นมาหน่อยที่มันจะจัดการไหม เออขอเอาเป็นไอตัว ไอตัวไหนดีไอตัวนี้แล้วกันอ่ะเรโบเฟนเป็นไง เรโบเฟนเอ้ยเดี๋ยวหลอดเดี๋ยวหลอดเดี๋ยวหลอดเอ้ยหลอดใจด้วยงับโอ้โหโดนงับเข้าหัวอีกแล้วเราโอ้ย งับเข้าหัวของเราอ่ะไม่งั้นแกต้องโดนฉันสาปแล้วแหละ ถ้าแกจะมากันเยอะสักขนาดไหนอ่ะมาดิมาดิเฮ้ยพวกเราจะเจอมันแล้วมันอยู่ในไอ้พวกมนุษย์เออจะเจอมนุษย์แล้วอยู่ไหนมาดิมาเลยไม่อยากโดนสาปเดี๋ยวโดนสาปสาปก่อนนี่สาปให้แกกลายเป็นก้อนหินโอ้ไม่พวกเราระวังตัวด้วยมันสาปให้ฉันกลายเป็นก้อนหินนี่เป็นไงสาปให้กลายเป็นก้อนหินได้หมดเลยเออนี่เป็นไงนี่ไงมาดิมาดิเออเป็นก้อนหินได้หมดเลยนี่แน่นี่แน่สาปเป็นก้อนหินได้หมดจึ๊บ จึ๊บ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 อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนอีกกี่ตัวปะเนี่ยจึ๊บอ่าเดี๋ยวผมขอลงไปแล้วก็ วิ่งไล่ยิงมันก่อนละกันนะครับทุกคนเอาปืนไหนดีเอาปืนแมวของเราละกันนะครับเอ๊ะไม่มีปืนระเบิดไหมเอ่ย ปืนระเบิดของเราอยู่ไหนไม่แน่ใจนะครับคือปืนไหนเอาปืนแมวแล้วกันอ่ะพร้อมวิ่งเอากำลังจะลงมาวิ่งเลยโอ้ไอแมวนี่มันกินเราอีกแล้วโอ้ยมันงับคอเรานะครับอะไรครับเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์กำลังจะวิ่งเลยนั่นเนี่ยอ่าเอาปืนเมื่อกี้เอาปืนแมวของเรา ชื่อปืนสุดแปลกของเรามา มาดิมาดิ ว่ายน้ำหน่อยว่ายน้ำหน่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ยิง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 เอ้ยโอ้โห วิ่งมาอย่างเร็วเลยโอ้โห ยิงจะไม่ทันตาเลยนะครับเอามาหาเราแล้วอ่ะมาเอาใหม่เอาใหม่ เออต้องเจอกับฝ่ามืออรหันต์ของเราแล้วแหละเออมาดิรอบนี้ไม่ยอมหรอกเว้ยเออว่ายน้ำก่อนบุ๊บบ๊อบบุ๊บบ๊อบมาดิมาดิแกรู้จักฝ่ามืออรหันต์ไหมมาดิไอ้แมวบ้าไอ้แมวผีฉันอยู่นี่เว้ยแกเห็นใช่ไหมเอ๊ะน่าจะไม่เห็นแน่เลยเออนี่เออฉันเจอมันแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห วิ่งมาแล้วเอ้ยไม่ไม่ไม่เออนี่แน่นี่แน่โอ้ยพอมันเจอเรานะครับทุกคน มันวิ่งอย่างเร็วเลยอ่าจะอยู่นี่จ้าเออฉันติดอ่ะช่วยฉันออกจากที่นี่หน่อยได้ไหมตอนนี้ฉันติดเอ๊ะเป็นไงคอแกติดนี่เอายิงไม่โดนนี่แน่เอาไม่โดนนี่ยิง นี่แน่อ่านี่แน่เรียบร้อยนะครับนี่คือเป็นซากศพของพวกมันนะครับติดอ๋อมันติดจริงด้วยนะครับขนาดผมเดินยังติดเลยนะเนี่ยอ่ะเอาขึ้นมาบนนี่ละโอ้โหมีแต่ซากศพของพวกมันนะครับส่วนบ้านของเราชั้นสองก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะเอามันมาต่อสู้กันหน่อยสิอ่าตอนนี้นะครับไอ้แมวผีมันก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะทุกคนแคทแนปส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อร่างของฮักกี้นะครับโอ้โหฮักกี้การ์ตูนปะเนี่ยอ่ะมาเป็นไงถ้าให้มันมาสู้กันนะครับแต่ว่าผมอยู่ตรงกลางนะครับมันสู้ไหมเอ้ยมันบินได้มันบินได้เฮ้ยเฮ้ยบินได้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ฉันบินได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะกระโดดขึ้นมาปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันกระโดดขึ้นมาจริงด้วยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตรียมปืนแล้วแหละไม่ไหวแล้วต้องเตรียมปืนเตรียมปืนเตรียมปืนอ่ะเตรียมปืนยิงยิงยิงเอ้ยบ้านบ้านบ้านโอ้ทุกคนบ้านของผมไม่โอ้โห มาดิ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 ไปไกลเว้ยอย่ามาอย่ามาเออนี่นี่แน่เออนี่ยิงกระเด็นเลยเว้ยบ้านโอ้มันกระโดดมาได้ด้วยนะครับทุกคนบ้านของเรานะครับอ่ะมาดิยังไงยังไงเออนี่เออ เราไปกินโอ้โหจับเราฟาดด้วย ไอตัวนี้โหดจังวะเนี่ยเฮ้ยถือว่าโหดอยู่นะครับบ้านผมดูดิเละเลยอ่ะมันปีนขึ้นมาได้ด้วยไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาได้ด้วยนะเนี่ยโอ้โห แกโหดเกินไอตัวอะไรวะเนี่ยอ่ะนี่แน่นี่แน่เออเนี่ยอะไรละอะไรเล่าอะไรเล่าเออมาดิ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 นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิงไล่ยิงไว้นี่แน่นี่แน่เออโอ้ยหายไปจนหมดแล้วนะครับแต่ว่าบ้านของผมตอนนี้เมื่อกี้มันทะลุหลังคามาได้ไงไม่รู้ฮะทุกคนโอ้โหมันโคตรเก่งเลยไอตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเพิ่มใหม่ก่อนละกันนะครับถ้ามันจะโหดสักขนาดนี้เฮ้ยเราจะต้องเอาตัวโหดมาสู้กับมันแล้วแหละอ่ะนี่คือตัวของมันนะครับอ่านี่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 มาเลยมาเลยบนหลังคานี่แหละเออนี่ งั้นเออเลือดมีเท่าไหร่วะเนี่ยเลือดไอตัวนี้มีอยู่ทั้งหมดหมื่นหนึ่งเลยเหรอเนี่ยโอ้โหแสนหนึ่งเอ้ยเลือดเยอะจังวะเนี่ยมีตั้งแสนหนึ่งเลยอ่ะต้องเจอกับแก๊งของบ็อกซี่หน่อยละกันนะครับอ่าบ็อกซี่มาบ็อกซี่เลือดมีเท่าไหร่เลือดไม่เยอะเท่าไหร่ผมขอเพิ่มเยอะหน่อยละกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ามาผมก็เตรียมปืนพร้อมแล้ว เตรียมปืนก่อน จึ๊บอ่ะมาเลยแฮ่นี่ไล่กัดมันซะเลยงับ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 เออไล่ไล่กัดไปเลยเออบ็อกซี่กัดมาเลยเออนั่นแหละบ็อกซี่สู้เขาเออเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ็อกซี่สู้ไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอยู่ไหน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 นี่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 มาดิมาดิมาดินี่แหละนี่แหละยิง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 โอ้ยบ้านพังโอ้โหรอบนี้บ้านพังของจริงนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปไกลๆเว้ยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะมันต่อยผมเฮ้ยโอ้โหทุกคนมันต่อยผมมันบินขึ้นได้ด้วยโอ้ยเฮ้ยเออนี่ไปไกลๆเว้ยนี่ยิงยิงโอ้โหเรียบร้อยนะครับไม่รอดนะครับโอ้ my god ไอตัวนี้อย่างโหดเลยเดี๋ยวเราจะเอาอะไรไปสู้มันวะเนี่ยเฮ้ยโหดเกินนะครับไอตัวนี้เออต้องเอาปืนไปสู้มันแล้วแหละเออปืนของเราไม่เอาปืนนี้ดีกว่าเอาเป็นปืนที่แรงที่สุดละกันนะครับปืนแรงที่สุดของเราอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่านี่เลยนะครับอ่ะมาเอ้าเราตายได้ยังตายละ ตึ๊บอ่าอยู่ไหน อยู่ไหนวะอยู่ฝั่งไหนบ้านของฉันเฮ้ยแกถล่มบ้านฉันไอตัวฮักกี้ตัวปลอมเออนี่มาดิมาดิเออเออไม่กลัวเว้ยรอบนี้มีปืนที่แรงที่สุดพวกเรามันอยู่นี่ไล่มาเลยนี่แน่นี่แน่มาดิไล่มาเลยอุ้ยใต้น้ำยิงไม่ได้ครับจึ๊บนี่นี่ยิงมาดิมาดิมาดินี่นี่แน่นี่แน่เออนี่แน่นี่แน่นี่แน่ยังไงยังไงอุ้ยใต้น้ำยิงไม่ได้นี่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่เออโอ้โห ร้องไปดิแต่ว่าใต้น้ำเรายิงไม่ได้นะครับ อ่าร้องไปดิเออมาดิมาแล้วเว้ยบ้านของฉันแกถล่มบ้านของฉันพังหมดแล้ว <laughs> รายต่อไปก็คือแกนะจ๊ะนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยหุ้ยกระโดดมามันกระโดดมามันกระโดดมาอีกแล้วเหรอนี่เออหมดหรือยังเหลืออีกหนึ่งตัวแน่เลยนะครับเหลือแค่ตัวนี้ใช่ไหม ฮ่าหวัดดีไอ้เจ้าฮักกี้ตัวปลอมเฮ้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 ฉันมาแล้วแกเห็นฉันไหมเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้ฉันกำลังเล่นกันอยู่เฮ้ยแกทำอะไรกันวะเนี่ยเออเอ้ยอะไรวะเนี่ยมีมนุษย์มาดูเราเออนี่แกทำอะไรกันนี่นี่นี่แน่แกทำอะไรกันนี่แน่แกทำอะไรกันนี่นี่แน่เออไอตัวนี้ยิงไม่ตายฆ่าไม่ตายโอ้โหมันเตะเรามันเตะเราด้วยโอ้ยเตะมันเตะเราด้วยเหรอเออเรียบร้อยนะครับแล้วแล้วพวกมันก็ไม่รอดนะครับโอ้โหดูรอยยิงของเรานะครับ แต่ว่าบ้านของเราก็พังไปหมดเลยไปอยู่ไหนเอ่ยบ้านของเราไม่เหลือซากเลยเหรอนี่เอาเหลืออยู่นิดนึงนะครับนี่โอ้ยมีพื้นที่ลอยอยู่หนึ่งที่นะครับลงเหยียบได้ไหมเหยียบได้อยู่นะครับอ่าและบ้านของเราก็เหลือแค่นี้อ่ะตีตี ตีไปเลยไหม เออไม่เป็นไรนะครับในส่วนนี้โอ้โหมันถล่มบ้านเราได้ขนาดนี้แสดงว่ามันน่าจะโหดมากๆเลยโอเคทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย